สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราเยนตา ได้ประดิษฐ์นวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนที่ตั้งชื่อว่า คานสมดุล เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เรื่องความสมดุล ระหว่างโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา และโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ถ้าหากว่าเด็กได้ทำการทดลองก็จะสามารถเข้าใจเรื่องความสมดุล และสามารถนำไปใช้ในประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ผู้จัดทำได้สร้างสิ่งประดิษฐ์คานสมดุลขึ้นมา เพื่ออธิบายโมเมนต์ของแรง ซึ่งทำจาก 1. ท่อ PVC 2. ไม้ 3. เหล็กเกลียวตลอด 4. สว่านเจาะรู และ 5. ตะกร้า ก่อนอื่นก็ต้องทำคานก่อนนะคะ ก็คือจะต้องเจาะรูตรงกลางของคาน เพื่อหาจุดสมดุลของไม้ แล้วก็เจาะรูเพิ่มขึ้นก็คือรูที่ 2 รูที่ 3 แล้วก็รูที่ 4 นะคะ จากนั้นก็ประกอบท่อ PVC ขึ้นมาเป็นฐาน แล้วก็ใช้เหล็กเกลียวตลอดเพื่อเป็นแกนกลางของคานนะคะ แล้วก็นำตะกร้ามาติดเพื่อที่จะวางวัตถุเอาไว้ โมเมนต์ของแรงก็คือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา เท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา หากเท่ากันจะทำให้คานมีความสมดุลไม่กระดกไปทางใดทางหนึ่ง หากกระดกแสดงว่าคานเกิดความไม่สมดุลนะคะ หากเราวางวัตถุ เราจะต้องทดลองวางวัตถุไว้ แล้วดูว่าวัตถุที่มีขนาดแตกต่างกัน และระยะห่างระหว่างตรงกลางของคาน เท่ากันหรือไม่นะคะ จากสูตรที่ว่าก็คือ M ก็คือโมเมนต์เท่ากับ F คูณ I ก็คือ F ก็คือแรงแล้วก็คูณระยะทางนะคะ ซึ่งซ้ายและขวาจะต้องเท่ากันจึงทำให้คานไม่กระดกค่ะมี2ทิศทาง คือหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เรียกว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา และหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา เรียกว่าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา เพื่อความสะดวกในการคำนวณ จึงกำหนดเครื่องหมายของโมเมนต์ โดยให้โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก และโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเป็นลบ การทดลองครั้งที่1นะคะ จุดกึ่งกลางของคานก็คือหมายเลข1นะคะ เพราะว่าเราจะใส่ จุดกึ่งกลางของคานนะคะ ระยะทางระหว่างจุดกึ่งกลางของคานไปปลายคานทั้งสองข้างนะคะจะเท่ากันนะคะ ผลปรากฏว่าก็คือวัตถุตรงปลายคานทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็น ปลายคานด้านขวามือก็คือโมเมนต์ ตามเข็มนาฬิกานะคะก็มีฐานอยู่1ก้อนนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็คือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะคะก็จะมีฐานอยู่1ก้อนนะคะ ระยะทางก็เท่ากันแล้วก็วัตถุก็เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าโมเมนต์ทวน ก็คือ F ก็คือแรงคูณ I คือระยะทางนะคะ มีค่าเท่ากันจึงทำให้คานโมเมนต์ ทวนตามเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาจึงทำให้คานตรงเกิดความสมดุลไม่กระดกไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทดลองนะคะ จุดกึ่งกลางของคานก็คือหมายเลข1นะคะแต่เราจะเปลี่ยนจุดกึ่งกลางของคานมาไว้ที่หมายเลข3นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะระยะทางจากจุดกึ่งกลางของคานไปสู่ปลายคานด้านขวามือนะคะก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะคะมีความยาวมากกว่านะคะ มากกว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาก็คือจุดกึ่งกลางไปยังปลายคานด้านซ้ายมือนะคะ เราใส่วัตถุ ก็คือปีโป้นะคะจำนวน3อันนะคะลงไปปลายคาน โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่าเราจะต้องใส่ปีโป้ ตรงบริเวณปลายคานด้านซ้ายมือนะคะจำนวนกี่อันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8จะพบว่านะคะเราใส่ปีโป้ไปจำนวน8อันนะคะ แสดงว่าคานนะคะไม่กระดกแปลว่าคานมีความสมดุลนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะวัตถุของทั้งสองข้างนี้นะคะไม่เท่ากันเพราะว่าระยะห่างระหว่างจุดกึ่งกลางของคานไปถึงปลายคานนะคะไม่เท่ากัน จากสูตรโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาหรือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเท่ากับ F ก็คือแรงนะคะ คูณกับ I ก็คือระยะทาง จะเห็นได้ว่าถ้าจุดกึ่งกลางของคานไปยังปลายคานมีระยะทางที่มากจำนวนวัตถุจะมีปริมาณน้อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า ปลายกึ่งกลางของคานไปยังปลายคานที่มีระยะทางสั้นนะคะ จะพบว่าจะต้องใส่วัตถุในปริมาณมากนะคะ สรุปเรื่อง นวัตกรรมคานสมดุลนะคะ จุดที่ 1 คือจุดกึ่งกลางของคานสมดุลนะคะ จะเห็นว่าด้านขวาคือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะคะ ด้านซ้ายคือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะคะ ในตะกร้าไม่มีวัตถุนะคะ ถ้ากึ่งกลาง คานสมดุล แปลว่าทั้งสองข้างนะคะ จะมีขนาดเท่ากันคือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาจะเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะคะ จะทำให้เกิดคานสมดุลนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนจุดกึ่งกลางระหว่างคานสมดุลนะคะ ไปจุดที่ 2 จุดที่ 3 หรือว่าจุดที่ 4 นะคะ จะต้องเพิ่มน้ำหนักขนาดของวัตถุทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้เกิดคานสมดุลค่ะ